ตามล่าตัวแมนยูใน Partner Club สาม partner นะครับเดี๋ยวจะให้ลูกชายเปิดลุ้นนะครับ ขอตัวแมนยูสี่ตัวเลย
กานาโช
โชว์หน่อยดิขอแมนยูสี่ตัวโชว์หน่อยไอดีนี้ไอดีนี้ไอดีนี้ โอ้มีจุ๊บอีกเหรอ
แมนยูไนเต็ด
ไปพรีเมียร์ลีกนะครับผมพรีเมียร์ลีกหน่อยครับ ใครก็ได้
เฮ้ย
เอ้ย
เอามาดู
มันไม่ซ้ำอยู่แล้วเพราะว่าเรามีแค่มาเดียวกับแรดฟอร์ดมันไม่มีในในห้าตัว ตัวเก่าๆ แพ็คเก่าๆนะครับผมก็ไล่กด reset เพราะว่าเผื่อค่าพลังมันเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันมันคืน point มาให้ด้วยนะครับผมโดยเฉพาะตัวที่มันใกล้หมดสัญญานะอ่ะเดี๋ยวจะอันนี้คือเป็น ไอ ดี Full Man U ที่ซื้อแพ็คไว้นี่เพิ่มขึ้นเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันหมดสัญญาอีก ยี่สิบเจ็ด วันเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะมา reset ค่าพลังหรือว่าทำอะไรได้แล้วนะครับผมเผื่อเราจะเอาเก็บไว้แบบแข่ง friend match หรืออะไรงี้นะก็กด auto ไว้นะครับ กด reset กด auto ไว้นะครับ เผื่อมันมีค่าพลังที่เพิ่มขึ้นนะครับซานโชถึง เก้าสิบเก้าไหมคิดว่ามาขยับมาขยับมา
ไม่ถึง
มาลุ้นกันหน่อยมาลุ้นกันหน่อย สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องของฟินสกี้นะครับผมเป็นช่องลูกชายผมเองนะครับผมก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องลูกชาย flintzaghi Channel นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเปิดตามล่าตัวแมนยู full team กันนะครับ ถึงไหมเก้าสิบเก้า
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงมีตัวไหนอีกลุคชอลุคชอเมื่อกี้มันเท่าไหร่
เก้าเก้าเก้าหกเอ้ยเก้าเก้าห้า
เก้าสิบห้า ดูซิว่าจะเพิ่มไหมปุ๊บ อ่าเก้าสิบหก
เพิ่ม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 
วันวิสตัวนี้เนี่ยได้ได้ได้ point คืนมาเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เราเอา point ไป up ค่าทีมไงใช่ปะ
เก้าสี่เก้าสี่
หลาย ๆตัวก็เพิ่มขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเหมือนชาวบ้านเขาเอ่อแฮร์รี่ว่าไงแฮร์รี่อ่ะ ให้ลองดูดิแฮร์รี่เพื่อเพื่อนี่แฮร์รี่นี่อุตส่าห์เปิดมาได้ไอ้ร่างที่การ์ดไม่สวยแต่เป็นการ์ดพิเศษนะ เป็นการ์ดไฮไลท์นะ โอ้โห ดันไม่ขึ้นแล้วแฮร์รี่แรดฟอร์ดไม่ได้เพิ่มอยู่ละลิกเซนเพิ่มไหม
ไม่เพิ่ม
จริงเหรอ
ไม่รู้
ต้องลองต้องลองครับ auto หมดแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวมันหมดสัญญาแล้วทำอะไรไม่ได้ปุ๊บ โอ้ยเหมือนเดิมว่ะตัว
มึงเหมือนเดิมอะไร
ฮะเมื่อกี้เก้าสี่เหรอ
ตอนแรก ใช่
อ่า เพิ่มหนึ่งแต้ม โอเค ยังมีตัวอื่นๆอีกเยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอดูโรนัลโดก่อนดิ
อืม
โรนัลโดนี่ก็ประมาณอีกยี่สิบกว่าวันก็หมดสัญญาแล้วนะครับ โรนัลโดเก้าสิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งป่ะ
ไม่
ปุ๊บ เอ้ยหนึ่งร้อยว่ะ
มองไม่เห็นอะ
ฮะ อ๋อ จอไม่เห็นเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า วาราน เดี๋ยวเราลองไม่กี่ตัวหรอก ลองให้ครบไปก่อน เอ้ยไม่ได้ครบหรอก ลองแบบเฉพาะแบบตัวที่คิดว่าได้ลุ้นนะครับ เดี๋ยวไปนั่งทำทีหลังปุ๊บ เก้าสิบเจ็ด อืม ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ก็เริ่มต้นคลิปแบบนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำ เปิด Full Team Man U นะครับผม อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ที่ทำ Full Team Man U ไว้นะครับ แล้วก็เติมเต็มตามล่าตัว Man U ใน Partner Club สาม Partner นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Limited Edition ที่เราเปิด Greenwood ไว้ครั้งก่อน ยังไม่ได้เล่นเลย เปิด Greenwood ไว้ที่เรา ตามหาการ์ดฟอยล์กันนะครับ ก็เป็นการ์ดฟอยล์ Limited Edition แล้วนะครับ แล้วก็เป็น เฮ้ย แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนโลโก้ไปแล้ว โลโก้ไม่ใช่แมนยูแล้วนะครับ เสียเสียดายก็โดนโดนเออไม่มีลีกแล้วตอน
ไม่มี ไม่มีหลีก ไอ้อะไรนะ
ไปกับเกตาเฟ่แต่ว่าเกมมันอัปเดตไม่ทันนะฮะ
เออ
เกตาเฟ่จริงๆก็น่าจะมีโลโก้ให้นะครับ แต่ตอนนั้นคือโดนโดนแมนยูถอดสัญญาไปก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีโลโก้ให้ช่วงช่วงเกมอัปเดตพอดีนะครับ ไม่งั้นก็คงเป็นโลโก้เกตาเฟ่แหละเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาตามล่าแมนยูแน่นอนครับ เพราะว่าเริ่มต้นด้วย full team แมนยูนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดตามล่า full team แมนยูประมาณสักสาม ไอ ดี
แล้วก็ซื้อแม็กเมสซี่
ฮะ
หยอกหยอก
เฮ้ยเฮ้ยแลกนี่ด้วยแลกนี่ด้วย นี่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 ปึ๊บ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 บูโน่แลกไว้ก่อนก็แลกไว้ก่อนเดี๋ยวดราก้อนบอลมันจะหมดอายุต้องแลกไว้ก่อนเลยเพราะไอดี full แมนฮะ
แล้วบูโน่มา แล้วบูโน่มา
อันนี้มันเก้าสิบเจ็ดป่ะ
เก้าเจ็ดเท่ากัน
แล้วตัวเก่าอ่ะตัวเก่าเราตัวเก่าแล้วก็เก้าสิบเจ็ดเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แลกไว้ก่อนเอาไว้แหมมันน่าจะตัวเดียวกันน่าจะลงสนามได้เนาะอย่างเมสซี่นี่ก็มีครบสิบเอ็ดตัวเลยนะสร้างทีมฟุตบอลได้เลยอ่ะร่างพิเศษเยอะมากนะครับอ่ะอันนี้เป็นช่องฟินสกี้นะครับแต่เป็น
เก้าเจ็ด
ไอ ดี ผมเองเดี๋ยวจะให้ลูกชายเปิดลุ้นนะครับขอตัวแมนยูสี่ตัวเลยกานาโชยังไม่มีดีนี่นะขอกานาโชกับโอนาน่าตัวใหม่กานาโชโอนาน่าครับขอแมนยูหน่อยครับกานาโชโอนาน่าครับขอพรีเมียร์ลีกก่อนก่อนอื่นขอพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับก่อนอื่นได้ไหมฮะได้ไหมฮะพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะโอ้นี่เป็นไอดีที่รักมากจริงๆเพราะว่าทำ
กานาโช
full แมนยูไว้อือ
ใครวะ
อะไรวันนี้ Spotify
บอลเด้
โอ้ยมือไม่ดีเลยฟินเอ้ยก็ฟินเปิดไอดีก่อนหน้านี้ได้กานาโชอ่ะเปิดกานาโชให้พ่อหน่อยดิขอกานาโชให้พ่อหน่อยขอกานาโชหน่อยต้องการสุดๆไอดีอื่นไม่ว่าอะไรเลยนะไอดีนี้ต้องการกานาโชสุดๆกานาโชนั้นก็ยังไม่มีอ่ะไอดีแมนยูด้วยแล้วทำคืออย่างอื่นไม่สนสนแต่แมนยูตอนนี้ไอดีเนี้ยอะไรวะ
เพราะว่า โอ้ สองครั้งสองครั้งต่อไปจะพลาดไม่ได้แล้ว
โอ
ถ้าพ้ลาดคือ
โอ้ย
จะได้จะไม่ได้เลย
แล้วมันเปิดใช้ทองเพิ่มไม่ได้ถ้าเจอเปิดใช้ทองเพิ่มได้ผมพ่อจะเปิดเพิ่มเนี่ยเพื่อเอาตัวแมนยูให้ครบโอ้ไม่ได้แมนยูเลยสองครั้งแล้วสองครั้งสองคาแล้วเปิดได้แค่สี่พอเปิดเองดีกว่าขอกานาโชกับโอนาน่าสองตัวที่เหลือได้ไหมขอพรีเมียร์ลีกให้น้องหน่อยครับ full team แมนยูสวยๆโอ้ยบาเยิร์นโอ้โหไม่ได้ทักตัวเลยเหรอเนี่ย
ครั้งสุดท้ายเลือกได้การโชว์หรือโอน่า
โอ้ยแบ็คขวาโอ้โหอะไรวะไอดีอื่นจะไม่ว่าเลยผมเปิดรัวๆไปไอดีตัวเองนี่คือแบบว่าชิวๆแต่ไอดีนี้คือตั้งใจสุดๆขอครั้งสุดท้ายครับ
เอาใคร
เอ้าใครก็ได้กานาโชโอนาน่าเนี่ยสองตัวเนี่ยยังไม่มีกานาโชโอนาน่าครับมา กานาโชโอนาน่ามาแมนยูนะครับพรีเมียร์ลีกครับเอ้
เฮ้ย
ยจบไม่มาสักตัว
เกมจอก
อะไรวะเฮ้ยไม่มาสักตัวเลยวะอย่าลบอย่าลบไป
เอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห ไอดีสวยๆแมนยูไม่มาสักตัวเลย
ร้องไห้
เดี๋ยวไปต่อ ไอ ดี ฟินนะฮะ ไอ ดี ฟินเป็น ไอ ดี ที่เติมไว้สามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ ไอ ดี ที่เล่นมาสาม สามเอ่อ ไอ ดี ก็อตนะครับผมไปสลับ ไอ ดี แป๊บ อันนี้ทำ game plan แมนเชสเตอร์ยูไว้ก็คือทำ full แมนยูไว้ใช่ไหมไอดีนี้อ่ะเดี๋ยวจัดจัดทีมแมนยูลงตัวให้หน่อยดิว่าเราได้สวยหรือยังอันนี้เป็น ไอ ดี ที่เติมไปสามสิบห้าบาทนะครับเมื่อเกมภาคที่แล้วนะตอนปั้น ไอ ดี ประมาณสักสามเดือนได้ไหม
โอ้โห
ประมาณสามเดือนได้ไหมหรือมากกว่านั้นสี่เดือนสี่สี่ห้าเดือนนะเติมไว้สามสิบห้าบาทนะครับถือว่าได้
สี่เดือน นี่ไงฟูลแมนยู
ได้ตัวได้แค่นี้มีแค่นี้แมนยูอะ
ใช่สาม
มีมีมีแรดฟอร์ดกับมาซิยาวสองตัว
มาลาน
โอ้ตัว standard อ่ะเปิดเอาแมนยูมาเพิ่มสี่ตัวเลยมีใครสักคนไหมครับผมที่
อู้สตกสตกสตก
อ่ามีใครสักคนไหมที่แบบเปิดสี่ครั้งแล้วแบบได้ได้ทีมทีมเดียวอ่ะ
มีอยู่แล้ว
เหมือนมีเหมือนกันนะเห็นต้องมีแต่น้อยต้องมีแต่น้อย
เอ้า นี่สูตร
อ่ะกดรับก่อนกดรับก่อนกดรับก่อนโอเค
ไม่มีลิงท้ายเหรอ
ฮะไม่มีแล้วคนก็ไม่ได้แย่งกันเข้าแล้วขอแมนยูสี่ตัวเลยนะโชว์หน่อยดิขอแมนยูสี่ตัวโชว์หน่อยไอดีนี้โอ้มีจุ๊บอีกเหรอ
แมนยูเต็ด
ขอพรีเมียร์ลีกแมนยูสี่ตัวเลยนะครับเริ่มทำ full แมนยูได้แล้วไอดีนี้ ไอดีสามสิบห้าบาท พรีเมียร์ลีกนะจ๊ะ อ้ามาแล้วหนึ่ง
ขอเลวานก็ได้
ฮะ
เลวาน
นี่เลวานมาเลยเบอร์เก้าใช่ป่ะ
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดใคร
คนละตัวเล็ก
เออ เฮ้ยว่าเปิดให้ดีกว่าวะ
โอ้ยดูดีอยู่แล้ว
ดวงไม่ดีแมนยูเลยดวงไม่มาแมนยูเลยอะ ไปพรีเมียร์ลีกนะครับผม พรีเมียร์ลีกหน่อยครับใครก็ได้
เฮ้ย
เอ้ย
เอาบอดู
มันไม่ซ้ำอยู่แล้วเพราะว่าเรามีแค่มาเซียวกับแรดฟอร์ดมันไม่มีในในห้าตัวนี้เลยใช่ไหม
เฮ้ย
เอ้
กาลาโช
ยกันนะถ่ายโอ้ยได้หนึ่งตัวทำไมไอดีเมื่อกี้ไม่เปิดให้พ่ออ่ะ ฮะอันนี้พ่อเปิดพ่อเปิดเองนี่หว่า ทำไมเมื่อกี้เราไม่ได้กานาชากานาโชอ่ะ
เอ้ยมาพ่อดวงไม่ดีแล้ว
เอ้ ย
มาขอเปิดเลย
ทำไมดวงหมดแล้วเหรอ ขอใครก็ได้ที่เป็นแมนยูอ่ะ
ขอไอ้นี่มา
ใครก็ได้ที่เป็นแมนยู นะ
ใครได้ที่เป็นแมนยูเออ
พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกโอ้บาเยิร์น
พ่อพ่อคนเดียว ใครเปิด
ได้เพิ่มอีกตัวเดียวครับเดี๋ยวแพ็คแมนยูจัดไหมถ้าเกิด
ใครเปิด จัด
club selection แมนยูมามาจัดไหม
จัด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 
จัดอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
จัดอยู่แล้วไอ้ตัวนี้ได้
ต้องเป็นแพ็คแพ็คแมนยู
อ๋อเป็นแพ็คเหรอแล้วถ้าเป็น
ทั้งทีม
club selection นะเปิดไหม
เปิดจะแล้ว
อ่ะไปเลยขอแมนยูตัวหนึ่งส่งท้ายเพิ่งได้ไปตัวเดียว
แล้วก็ขอโอนาน่ามา
โอนาน่ามาโอนาน่ามาสวยๆโอนาน่ามาเอ้
เฮ้ย
ยโอนาน่าเบอร์อะไรเสื้อเขียว
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ มาครับมาครับเอ้
โอ้ย
ยเอาดิ
ได้ตัวใหม่แต่ดีเมื่อกี้
โอ้ชอบทรงผมมาเท่มากเลยทรงผมนี่เอาไป save ได้ปะเอาหัวแบบหัวหม่งเงี้ย
อันนี้เมื่อกี้อะ
ไอ้ดีเมื่อกี้เอ้ยโถเอ้ยอ่าใส่ทีมไว้ครับเดี๋ยวก็สวยเองเดี๋ยวอนาคตก็สวยเอง
อะไรกันโดกานาโช
ไปกานาโชยืนฝั่งนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวไป
ปีขวา
ไอ ดี สุดท้ายครับผมไป Glory glory Man United Glory glory Man United อ้าวร้องสิหรือหรือหรือว่ามองงงเพราะว่าเสียงเพี้ยนใช่ไหม
อะไรของพี่แก
Glory glory Man United at the desk is marching on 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 อ่าเคยดูโฆษณาแมนยูป่ะไอ ไอโปรโมทแมนยูที่บอกว่าถอดเสื้อเคยเห็นเปล่าคลิป
ไม่เคย
ที่แบบถอดเสื้อไปแต่ละยุคแต่ละยุคกับมีเวลูนี่มีอะไรเงี้ย
พ่อนะ
ประมาณสิบปีที่แล้วที่แมนยูได้แชมป์อ่ะ <laughs> สิบปีกว่าปีที่แล้วที่แมนยูได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอ่ะ
โกลิกา เมกามัน
Glory Man United อ่าไอดีนี้ไอดีสุดท้ายนะครับผมอ่าขาดใครเนี่ยนี่เป็นนี่เป็นไอดีที่เราดวลกันในคลิปที่แล้วใช่ไหม
อุ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาอะไรดีอ่าขาดแบ็คขวานี่หมดสัญญาไปแล้วเนี่ยโอ้ยการ์ดเขียว
ขอวอมขอใครๆก็ได้
ขอแมนยูแผนแมนยู
ไม่มีเลย
ฮะไม่มีเลยสักตัวที่อยู่ห้าตัวในแพ็คนี้
อ๋อ
ใช่ไหม
เปิดสองครั้งเหรอ
เอาเปิดไปแล้วเหรอก็ฟินเปิดไปแล้ว
เอาดี
วันแรกที่เปิดเซิร์ฟเวอร์เลยอ่ะฟินใจคอเลาะร้ายใจคอร้อน
แล้วก็ไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้แมนยูซะด้วยโอ้โห
เพราะเพราะใคร
ไปไปไป ก็ไม่รู้สิโอ้ย
ขอวามิดมา วามิดพรีเมียร์ลีกได้แน่นอน
วานบิสซากา พี่มันเด็กก็ได้นอนอะ Glory glory Man U ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ติด
แม่เออติดไม่ติดหรอกเพราะเราร้องร้องเพี้ยน ใช่ไหม
เฮ้ย
ไอ้มาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
ดีใจเหมือนกับบอลยิงเข้า เฮ้ยวันนี้มีบอลหรือเปล่าเนี่ย โอนาน่าโอนาน่าตัวสุดท้ายไปอ่ารวมพลังอเวนเจอร์
มี กาลาโช
รวมพลังไป พรีเมียร์ลีกครับ Glory glory Man United Glory Man United เต็ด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 เอ้ย
เฮ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการอาฉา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 
โอ้คาเซมิโร่
ย
เอามาทำไมมีแล้ว
มียัง อ่ามีแล้วเหรอโอ้ อ้าวไหนบอกไม่ซ้ำไง โอ้ยแต่ร่างนี้ดีไหม
ไม่รู้ ดีอ่ะ
ดีปะ
ก็ดีอ่ะ
ดีเหรอ ดูดิดูดิใส่ไปเลยใส่ไปเลยปะโอ้ไอ้ร่างนี้น่าจะใกล้สี่สิบวันสี่สิบวันหมดสัญญาแล้วรู้สึกคาซิมิโร่ร่างนี้มันเก้าสิบเก้าแล้วปะ
เก้าสิบแปด
เก้าสิบเก้าเปล่าลอง reset ดิ อ๋อเก้าสิบแปด
แล้วก็โอนเลย
เฮ้ยไม่โอนมันตัวมันลบถ้าเราไปขายเราจะได้ตัวต่อสัญญา
ไม่เท่าไหร่อ่ะก็แค่ต่อสัญญา
เออ สิบวัน
โอ้เขาทีม
แล้วก็ได้ตัว
เขาทีม
up up level ด้วยโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่มีตัวตำนงตำนานเนี่ยไม่ใส่มาล่ะฟอร์แนงฟอรันต่อแฟร์ดิโก้ฟอรันอะไรเดนิสลอเนี่ยอ้าว
เอ้ยมีการ มีการโชว์เยอะเลยว่ะ
<laughs> มีร่างแล้ว
อีกหกสิบวัน
บอก เออโอเคครับประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง flintzaghi Channel นะครับใครทำ Full Team Man U อยู่นะครับผมใครเปิดได้หนึ่ง ไอ ดี เนี่ยสี่ครั้งฟรีเนี่ยได้ทีมเดียวกันหมดเนี่ยคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับผมสมหวังตามปรารถนากันหรือเปล่านะครับสำหรับแพ็คนี้เสียดายที่ใช้ทองเปิดเพิ่มไม่ได้นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง flintzaghi Channel ลูกชายด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับคอมเมนต์คุยกันเยอะๆครับผมชอบอ่านคอมเมนต์ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ